สวัสดีค่ะช่องของเราเนี่ยมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตนะคะข่าวคราวของวง Baby Monster ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงน้องแพรภาริตานะคะ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสไปทั่วโลกเลยนะคะสำหรับการแสดง World Tour ที่ผ่านมาที่ทางฝั่งอเมริกานะคะ คราวนี้เนี่ยน้องแพรเนี่ยเป็นตัวแทนสาวสวยของประเทศไทยนะคะ ที่เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Baby Monster ค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยประวัติของน้องแพรภาริตาเนี่ยก่อนที่จะมาเดบิวต์เป็นศิลปินค่าย YG เนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาเลย แล้วก็เรียกได้ว่าน้องเนี่ยมีความสามารถรอบด้านมากๆเลย อยากให้ทุกคนมาลอง รู้ถึงประวัติของน้องแพรภาริตากันนะคะ ค่ะน้องแพรเนี่ยมีชื่อจริงว่าภาริตานะคะ บุญภักดีทวียศค่ะ ซึ่งน้องแพรเกิดวันที่ 26 สิงหา 2548 นั่นเองนะคะ แล้วก็ เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีค่ะ เกิดแล้วก็เติบโตที่กรุงเทพมหานครนะคะ น้องแพรเนี่ยชื่นชอบการร้องเพลงแล้วก็การเต้นมาตั้งแต่เด็กเลย และที่สำคัญเนี่ยทางครอบครัวก็สนับสนุนเป็นอย่างดี เสียงที่ทรงพลังของน้องเนี่ยนะคะมันสามารถร้องได้หลากหลายแนวมากๆเลย แล้วก็น้องแพรเนี่ยสามารถพูดได้ถึง 3 ภาษาเลยค่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาเกาหลีนะคะ คราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกกันว่าเราจากการที่ได้เห็นวง Baby Monster เนี่ยไปปรากฏตัวตามรายการต่างๆ ทางโซนยุโรปเนี่ยนะคะก็ คนที่ ถูกให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็คนที่เป็นคนสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นน้องแพร ซึ่งน้องแพรเนี่ยนะคะมี การพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นแบบระดับ native เลยนะคะ ก็คือฟังพูดตอบโต้ได้แบบฉะฉานมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีไหวพริบดีมากๆในการตอบคำถามที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นน้องแพรจับไมค์เวลาที่มีการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษตลอดเลยนะคะ แล้วก็ เธอเนี่ยมีความสามารถในการร้องเพลงเสียงสูงระดับถึง high note เลยนะคะ แล้วก็เป็นตำแหน่งเรียกได้ว่าเป็น main vocal ของวง Baby Monster เลยนะคะ แล้วก็ น้องแพรเนี่ยเป็นพี่สาวนะคะในวงของ ถ้าเรียกเป็นคนไทยนะคะสองคนก็คือน้องแคนนี่ชิกิต้านะคะกับพี่แพรภาริตานั่นเองนะคะ ความสามารถของภาริตาเนี่ยมีเยอะมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในบรรดาหลายๆเวทีที่แบบเป็นตัวท็อปนะคะ แล้วก็เกณฑ์การประกวดตอนที่ประกวด แล้วก็ ออดิชั่นนะคะการเป็นเด็กฝึกของ YG น้องแพรเนี่ยทำในปี 2020 ค่ะ อัตราการแข่งขันทุกคนรู้ไหมคะว่าเท่าไหร่นะคะ อัตราการแข่งขันการออดิชั่นเป็นเด็กฝึกของ YG ในปีนั้นเนี่ยอยู่ที่ 1,226 คนต่อ 1 คนค่ะ เรียกได้ว่าโหดหินสุดๆเลยนะคะ แต่ว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้น้องแพรภาริตาของเราเนี่ยนะคะ เป็นอะไรนะคะ คนที่ ย่อท้อค่ะ เธอเนี่ยนะคะ เข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็ออดิชั่นเป็นเด็กฝึกของ YG และผ่านเข้ารอบค่ะ จึงทำให้เธอเนี่ยเป็นตัวแทนสาวสวยจากประเทศไทยที่ประธานอย่างเนี่ยเรียกเธอว่าเป็นเจ้าหญิงของวง Baby Monster เลยด้วยความหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเหมือนเจ้าหญิงในดิสนีย์หลุดออกมายังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เรามาดูค่ะว่าน้องเนี่ยเคยผ่านการ ร้องการเล่นการเต้นการเดินแบบมาในเวทีต่างๆมากมายนะคะ ในเวทีระดับประเทศที่ประเทศไทยมาแล้วค่ะ แล้วก็รวมถึงเวทีระดับนานาชาติด้วยนะคะ แล้วก็ เคยได้รับรางวัลในหลายๆรางวัลค่ะ อย่างเช่นนะคะ Talent Star International 2018 นะคะ อย่างเช่นนะคะ การเข้าร่วม Mr. and Miss Teen Thailand 2018 ค่ะ การเข้าร่วมนะคะ รายการ Talent Kid and Teen 2018 นะคะ การเข้าร่วมนะคะ Fashion Review ปี 2018 นะคะ ค่ะ แล้วก็นะคะเคยได้รับรางวัลนะคะ World Dance Cup 2018 ที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะคะ เป็นรางวัลชนะเลิศอันดับ1เลยนะคะ เคยเข้าร่วม ใน India Fashion Week 2019 นะคะ เคยแข่งขันในรายการ Idol Paradise ของช่อง 3 ด้วย คือเราจะเห็นว่าเวทีต่างๆที่น้องไปปรากฏตัวเนี่ยนะคะ ก็เป็นเวทีระดับท็อปๆของประเทศทั้งนั้นเลย และก็ไม่เป็นที่แปลกใจของทุกคนเลยค่ะ ไม่ค้านสายตาจริงๆก็คือน้องเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีรากฐานนะคะ แล้วก็มี passion อย่างแรงกล้าค่ะ ที่จะมาเป็นนะคะไอดอลในวง Baby Monster ค่ะ และเธอก็ทำได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ทุกท่วงท่าของเธอสง่างามมากๆเลย มีแต่คนชมน้องแพรว่าเป็นเจ้าหญิงของวง Baby Monster นั่นเองนะคะ แล้วก็มีไหวพริบที่ดีเยี่ยมค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ แล้วก็ติดตามนะคะ น้องแพรภาริตา แล้วก็อย่าลืม support ผลงานต่างๆของน้องแพรภาริตาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องของเราต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ